สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาว creator ทุกท่านเนาะ วันนี้เรื่อง 12 เทรนด์ สำหรับปี 2024 เทรนด์เกี่ยวกับอะไรการงานค่ะ ธุรกิจที่ลงทุนน้อยแต่กำไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่น่าสนใจไผกำลังคิดที่สิหาธุรกิจเนาะจะทำธุรกิจเราก็ต้องดูเทรนด์โลกด้วยนะคะ 12 ธุรกิจที่น่าสนใจในปี 2024 ลงทุนน้อยรายได้ดี เป็นการชี้ช่องรวยติดตามตรงนี้แหละค่ะ 12 ธุรกิจนะคะ ธุรกิจแรกคือความสวยความงามค่ะนะคะ ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจแล้วก็ไม่ตกเทรนด์นะคะ เป็นดาวเด่นสำหรับการลงทุนได้ผลตอบรับดี ยิ่งปัจจุบันนะคะ หันมาดูแลสุขภาพกันแบบองค์รวม รวมถึงเรื่องของความสวยความงามด้วย ก็ยิ่งทำให้ผู้คนยอมจ่ายแพง เพื่อได้สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ดีต่อสุขภาพ และการใช้เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานไม่ว่าจะเป็นการศัลยกรรม การนวดหน้า การกระชับใบหน้า คลินิกเสริมความงาม คลินิกศัลยกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นธุรกิจที่น่าสนใจค่ะ 2นะคะ ธุรกิจด้านอาหารและเครื่องดื่มมาแรงมากเลย <laughs> นะคะ ทุกปีนะคะติดเทรนด์แม้ว่าจะเข้าสู่ ช่วงโควิดอย่างที่ผ่านมานะคะ เทรนด์เรื่องของการให้บริการ Delivery นะคะ เรื่องของเครื่องดื่มอาหารก็ยังคงเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าลงทุนค่ะ 3 ธุรกิจเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ ผู้คนหันมาออกกำลังกายแล้วก็เข้า